สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะขอมารีวิว
โรงแรมเปิดใหม่นะคะ อยู่ที่เขาเต่านะคะ ตกแต่งโมเดิร์นสวยงาม แล้วก็ยังสะอาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใหม่มากๆจริงๆ จะบอกว่าโรงแรมเนี่ยเป็น Pet Friendly ด้วยนะคะ แต่ว่าจองกับทางโรงแรมนะคะ ไฮไลท์เนี่ยก็จะอยู่ที่สวนน้ำสไลเดอร์ยักษ์ของโรงแรมนี้ค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ยาวมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นมีสไลเดอร์หลายแบบที่ไม่รุนแรงค่ะ เด็กเล็กเด็กโตนะคะ เล่นได้แล้วก็ชอบกันมากๆเลยค่ะ น้องๆที่มาพักก็น่ารักนะคะ ด้วยความที่มันอยู่แบบตรงกลางระหว่างแบบตึกเนาะ มันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยร้อนค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ เป็นช่วงหยุดยาวค่ะ เขาก็จะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กเพิ่มเติมอีกนะคะ สามารถอยู่โรงแรมได้ทั้งวันเลยค่ะ ผู้ใหญ่นะคะก็ไป Fitness ได้เนาะ อุปกรณ์ครบครันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ อันนี้ห้องเรานะคะ จะเป็นวิวภูเขาค่ะ อยู่มุมสุดเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าห้องมันค่อนข้างกว้างแล้วก็สว่างเนาะ แล้วก็เป็นห้องที่แบบเชื่อมต่อกับอีกห้องนึง เตียงเนี่ยก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นแบบฝักบัวนะ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยครบครันเลยค่ะ แชมพูแปรงหวีไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มเลยค่ะ นี่มีไดร์เป่าผมเนาะ ก็ที่มินิบาร์นะคะ ก็จะเป็นพวกกาแฟ ในตู้เย็นก็จะเป็นแบบเครื่องดื่มแบบ ของผู้ใหญ่นะ จะเสียเงินเพิ่มนะคะ ก็มีตู้เซฟ มีลิ้นชัก ค่ะ ก็ห้องอาหารจะมีแค่ที่เดียวนะคะ คือตรงบริเวณด้านล่างสุดเนาะ ก็สามารถสั่งอาหารทานได้ตลอดทั้งวันเลย ส่วนอาหารเช้านะคะ ก็จะเริ่มที่ ตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็หมด 11 โมงค่ะ ก็อาหารเนี่ยจะบอกว่า มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารเทศเนาะ แล้วก็ รายอาหารเนี่ยหลากหลายเติมตลอดนะคะ อันนี้ขอชื่นชมเลย ก็จะมีแบบ พวกเครื่องทำแพนเค้ก อันเนี้ยที่น่ารักดี แต่ว่าทุกคนอาจจะต้องรอโต๊ะค่ะ แล้วก็รอนานมากเลยพอสมควรนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ก็จากโรงแรมประมาณ 20 นาทีนะคะ ใครที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาแบบบ้านเราได้ก็คือการไปดูเสือที่ Safari World ค่ะ ซึ่งจริงๆภายในเนี่ยยังมีสัตว์อื่นๆอีกทั้งช้างงูจระเข้เนาะ แต่ไฮไลท์ก็จะเป็นการถ่ายรูปกับเสือค่ะ ใครสนใจก็ลองเข้า Facebook ไปหาข้อมูลกันเพิ่มนะ ก็เที่ยวเล่นกันอิ่มแล้วเราก็กลับที่พักกันนะคะ โรงแรมตอนกลางคืนก็จะค่อนข้างเงียบสงบเลยเด็กๆเข้านอนกันแล้วค่ะ รวมๆก็เป็นโรงแรมที่เหมาะกับครอบครัวเนาะทุกคน เด็กเยอะมากแล้วก็คู่รักเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะนะเราว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายพอตัวค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นโรงแรมดัดแปลงกับคอนโดนะ service มันอาจจะไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปเท่าไหร่นะ เช่นแบบขอผ้าห่มเพิ่มไม่ได้รองเท้าก็ต้องขอเอาอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนช่วงเช้านะคะใครอยากมาเดินเล่นทะเลแบบนี้เนาะก็สามารถเดินจากโรงแรมได้นะคะหรือว่าจะนั่งรถกอล์ฟของโรงแรมมาได้เลย ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำแล้วก็มีคาเฟ่มานั่งชิลได้นะ ได้เวลากลับแล้วค่ะ